เกาะติดทุกขอบสนาม เคลียร์ทุกข่าวกีฬาที่คุณอยากรู้ สด ใหม่ ทันใจ ในรายการ สนทนากับจ่าแฉ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ วันอาทิตย์ที่ 23 ตุลาคม 2565 สนทนากับจ่าแฉ่งภาคพิเศษดำเนินรายการโดยสมชายกรุสวนสมบัติกลับมาพบกับท่านผู้ฟังนะครับ ที่ www.zoomzogzag.com ที่ YouTube แล้วก็ที่ Facebook ครับ ก็อย่างที่ว่านะครับท่านผู้ฟังเมื่อปกติเราก็จะมาพบกันสัปดาห์ละ 5 วันนะครับยกเว้นในรายการพิเศษพิเศษก็จะมีแถมให้เสาร์อาทิตย์ในรายการที่สาวไทยของเราเล่นดีมีสิทธิ์ลุ้นอย่างที่เมื่อวานจ่าแฉ่งก็มาเชิญชวนนะครับจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยก็ไม่อยากจะมารายงานเพราะว่าเราไม่ได้แชมป์ครับแต่มาคิดไปคิดมาอีกทีหนึ่งนะครับก็อยากจะให้กำลังใจแก่น้องนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์ก็อย่างว่าแหละครับนี่คือกอล์ฟอย่างที่เราพูดกันอยู่เสมอ มันมีวันขึ้นมีวันลงมีวันดีมีวันเสียเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่วันของเรานะครับเราก็ไม่สามารถจะคว้าแชมป์มาได้แต่น้องก็ได้ทำดีที่สุดแล้วก็ยังคงรักษาตำแหน่งที่จบไว้ในอันดับสูงพอสมควรครับจากที่ได้เป็นที่1นะครับมาเมื่อวานนี้ก็ลดลงมาเป็นอันดับที่6จบอันดับที่6ก็ถือว่าไม่เร็วนักเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตที่จะมารายงานอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับท่านผู้ฟังก็ต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้เนี่ยลีเดียโคนั้นเล่นดีจริงๆนะลีเดียโคนั้นเล่นดีมากๆนะครับท่านผู้ฟังครับและการที่เธอเล่นดีและไปอยู่ในก๊วนเดียวกันนะฮะทั้งลีเดียโคทั้งแอนเดรีเนี่ยเล่นดีหมดเลยนะครับทั้งสองคนนี้ก็แน่นอนครับก็อาจจะทำให้อัธยานั้นมีความรู้สึกเหมือนกับว่าโดนรบกวนอยู่บ้างนะครับท่านผู้ฟังแม้ว่าจะรู้ว่าน้องไม่ได้มีความคิดอย่างนั้นแต่มันอดไม่ได้อาจารย์แชงก็ว่านะเพราะว่า ลีเดียโคนั้นเล่นดีเอาเล่นดีเอาเลยทีเดียวครับก็เป็นคนหนึ่งที่จ่าแฉ่งได้คาดหมายไว้นะครับเห็นลีเดียโค เล่นแล้วก็กังวลใจ เริ่มบอกว่าฟอร์มของเธอเนี่ยจัดจ้านจริงๆมีสิทธิ์ที่จะลุ้นได้อย่างมากรวมทั้งแอนดรูรีนะครับซึ่งเมื่อวานก็บอกแล้วว่าเทพเจ้าแห่งกอล์ฟยังคงอุ้มสมเธออยู่นะครับทำให้เธอเนี่ยทำคะแนนได้ดีพอสมควรฉะนั้นวันสุดท้ายก็ยังให้คะแนนเธอดีพอสมควรอีกเพียงแต่ว่าลีเดียโคนั้นดีกว่านะครับทำให้ลีเดียโคนั้นจบที่-21ครับท่านผู้ฟังเป็นแชมป์ไปนะครับทำได้ถึง8เบอร์ดี้นะครับแล้วก็1โบกี้จึงหักกลบลบกันเหลือ-7ครับนั่นก็เป็นลีเดียโคนะครับแต่รวมสกอร์รวมจึงเป็น-21ครับคว้าแชมป์และคว้าเงินรางวัลไป 300,000 เหรียญในรายการนี้ครับก็สมแล้วนะฮะเพราะเธอก็รอลุ้นกันมานานเราอยากจะเห็นลีเดียโคเนี่ยกลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งก็ลุ้นไปลุ้นมาคราวนี้ก็สำเร็จ สมประสงค์กันสักทีหนึ่งนะครับส่วนแอนเดรีนะครับก็ทำได้อีก3เบอร์ดี้นะครับก็กลายเป็น-17เป็นอันดับที่2ไปในวันนี้ไฮจินชอยสาวน้อยคู่แข่งของอาฒยา ฐิติกุลของเราวันนี้ก็ทำได้3 under นะ5โบกี้นะครับเธอทำได้ ได้4สินะได้4 under เธอทำได้5เบอร์ดี้1โบกี้ครับหรือลบ4ก็เลยขึ้นไปเป็นลบ16ลบ16ที่เป็นที่3ร่วมนั้นเนี่ยมีถึง3คนอีกคนหนึ่งก็คือฮุยชูกิมซึ่งก็มาแรงทำได้ลบ4ก็เป็นลบ16เหมือนกันและลิเลียวูนะครับก็ได้อีกลบ3ก็เป็นที่16ร่วมเหมือนกันนะฮะท่านผู้ฟังครับนั่นก็เป็นที่3ร่วมนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยคนถัดไปยังไงยังไงก็ต้องเป็นที่6ครับนั่นก็คืออาฒยา ฐิติกุลของเราครับ3เบอร์ดี้5โบกี้จึงบวก2ครับถือว่าขาดทุนไป2ที่เมื่อวานนั้น มีอยู่15ลบ15จึงเหลือลบ13ครับเป็นอันดับที่6ไปนะครับแต่เพียงผู้เดียวนะฮะแต่คนเดียวครับโดดๆต่อไปก็เป็นอันดับที่7ซึ่งก็ได้แก่เอริยาจุฑานุกาลของเรานะครับทำได้4เบอร์ดี้2โบกี้ก็กำไรอยู่2นะครับได้มา2 stroke เป็นลบ12ขึ้นมาเป็นอันดับที่7ครับท่านผู้ฟังครับส่วนอันดับที่8ก็เป็นยูกะซาโซะได้ลบ11นะครับและอันดับที่8ร่วมอีกคนหนึ่งก็คือรินแกรนจากสวีเดนก็ลบ11เช่นเดียวกันและ10ร่วมนั้นมีหลายคนนะฮะแต่ว่า3คนแรกที่อยากจะเอ่ยถึงก็มีแดเนียลแคงจากสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้เป็น10 under เป็นที่10ร่วมนะครับตามมาด้วยแฮนนา กรีนนี่คนนี้ก็จากออสเตรเลียก็10 under เป็นที่10ร่วมอีกคนหนึ่งแล้วก็อาริซอนลีนะครับจากสหรัฐอเมริกาก็10 under นะครับเป็นที่10ร่วมอีกคนหนึ่งนะฮะก็ถือว่าที่10ร่วมนั้นมีหลายคนเราเอามาอ่านเพียงแค่2คนนะครับเอาละครับนั่นก็เป็นภาพรวมๆของ leaderboard หน้าแรกนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แชมป์แต่จ่าแฉ่งก็ถือว่าอาฒยาก็ทำดีที่สุดแล้วนะฮะกอล์ฟมันมีวันครับเมื่อไม่ใช่วันของเราก็ต้องยอมเขานะครับท่านผู้ฟังก็อย่างที่ว่านะครับท่านผู้ฟังครับสู้ไปยังมีรายการที่จะแข่งขันกันอีกนะฮะเหลืออีก3รายการนะครับก็ เราก็หวังว่าเธออาจจะทำได้ดีนะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับท่านผู้ฟังครับเอาละสำหรับสาวไทยคนอื่นๆนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ปรากฏว่าสำหรับวิชนีมีชัยนะครับจบที่7 under นะครับเป็นอันดับที่19นะครับได้เงินมาใช้นะครับ 219,000 ได้ 21,925 เหรียญครับคิดเป็นเงินไทยคือ 830,000 กว่าบาทนะครับทางด้านของ19ร่วมก็เป็นจัสมินสุวรรณปุระครับหรือธิดาภาสุวรรณปุระก็ได้ลบ7เหมือนกันก็ได้เงินเท่ากับทางด้านของวิชนีมีชัยได้มาใช้คิดเป็นเงินไทยก็ 830,000 กว่าบาทนะครับ ถัดไปก็เป็นปาจารีอนันต์นฤการก็จบที่36ร่วมนะครับทางด้านของปาจารีนั้นจบที่ลบ4นะครับได้มา 12,098 เหรียญ 459,000 กว่าบาทนะครับท่านผู้ฟังเป็นเงินของเธอในวันนี้ถัดไปก็เป็นอันดับที่40โมริยาจุธานุการจบที่ลบ3ได้เงินมาใช้ 9,653 เหรียญ 363,000 กว่าบาทครับท่านผู้ฟังครับ ถัดไปเนี่ยก็ คนนี้ไม่ใช่คนไทย แต่อยากจะเอ่ยชื่อไว้เพราะเธอเป็นคนดังคนหนึ่งที่คาดว่านะครับเป็นตัวเต็งรายการนี้เหมือนกันมินจีลีไงครับท่านผู้ฟังจากออสเตรเลียครับปรากฏได้แค่-1เองครับเป็นที่51ร่วมนะครับมาอยู่ที่51เลยนะฮะก็ถือว่าได้มาท้ายๆครับ ถัดไปก็เป็นพรอนงค์เพชรล้ำคนที่ได้ที่59ร่วมครับพรอนงค์เพชรล้ำของเราจบที่บวก2ครับเป็นที่59ร่วมได้ไป 5,000 กับ20 เหรียญประมาณ 190,000 กว่าบาทนะครับเป็นเงินรางวัลปลอบใจให้แก่พรอนงค์นะครับหรือโปรแหวนของเราถัดไปก็จะเป็นแพตตี้นะครับทวัฒนกิจนะครับท่านผู้ฟังบวก11ครับท่านผู้ฟังครับก็จบเป็นที่73นะฮะ เราคือว่าจะโดดๆเลย73คนเดียวแพตตี้นะครับทวัฒนกิจนั้นก็บวก11ครับได้มา 300,000 ไอ้ 3,000 ประทานโทษ 3,967 บาทก็คิดเป็นเงินไทยก็ 300,000 กว่าเหมือนกันไม่ใช่ดิน่าจะเป็น 100,000 กว่า 135,500 กว่าบาทนะครับ 135,500 กว่าบาทก็ถือว่ายังเป็นรางวัลปลอบใจนะฮะค่าเดินทางมาเล่นที่เกาหลีนะครับส่วนจีนยังโคนั้นเรียนแล้วนะครับว่าได้ถอนตัวออกไปเล่น2วันได้ที่บ๊วยเลยนะครับก็เลยตัดสินใจถอนออกไปก็ยังดูเหมือนว่ายังได้เงินนะเขาให้เงินด้วย จ่าแฉ่งนึกว่าถอนแล้วจะไม่ได้เงินเขาให้ 3,840 US ดอลลาร์ครับก็ถือว่าเอาเป็นค่าเครื่องบินก็ยังดีนะครับนี่ก็เป็นผลการแข่งขันทั้งหมดทั้งปวงครับท่านผู้ฟัง กลับมาที่อาฒยาของเราท่านผู้ฟังครับถึงแม้ว่าการเชียร์เมื่อวานนี้เราจะไม่สำเร็จผลนะครับก็พยายามเชียร์แล้วเอาก็ แล้วก็เชื่อว่าเธอก็พยายามเต็มที่แล้วแต่เนื่องจากว่า กีฬากอล์ฟนั้นมันขึ้นกับวันๆอย่างที่เราพูดกันฝีมือนั้นก็เป็นส่วนสำคัญแต่ดวงต้องมาด้วยนะครับวันไหนดวงดีก็ตีโลดวันไหนดวงไม่ดีก็ตีไม่โลดก็เป็นเช่นนั้นนะครับสำหรับลิเดียโคเนี่ยโอกาสมานานแล้วรอมานานรอนานแล้วครับคราวนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบค่อยๆไล่มาทีนิดทีนิดครับของเราเนี่ยอย่างที่บอกครับเราก็ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าจะเป็นฟอร์มเดิมของอาฒยามาไล่ทีหลังเนี่ยโอกาสจะสูงกว่าแต่ว่าเมื่อนำไปก่อนเนี่ยก็ยัง นานๆจะเรียกว่าเธอจะนำแบบนี้สักทีหนึ่งก็อาจจะยังต้องเป็นประสบการณ์ที่จะเรียกว่าเรียนรู้กันต่อไปครับท่านผู้ฟังก็เอาละครับแต่ไม่ว่าอย่างไรการได้นะครับที่6ของเธอนะครับและได้เงินรางวัลมาถึงเยอะพอสมควรนะครับสำหรับทางด้านของอาฒยาครับเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้รายงานเรื่องเงินของอาฒยาเธอได้มา 67,770 เหรียญครับคิดเป็นเงินไทย 2,575,000 กว่าบาทก็ถือว่าเป็นเงินก้อนโตนะครับท่านผู้ฟังส่วนเอริยาจุฑานุกาลซึ่งได้เป็นที่7ถัดจากเธอไปก็ได้เงินมาเยอะเหมือนกันนะครับท่านผู้ฟังครับ 56,726 เหรียญ 2,155,000 กว่าบาทก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ภาพธงชาติไทยนะครับสองผืนที่ประดับอยู่ในท็อป 10 นั้นก็นำความชื่นใจมาให้แก่เรานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแชมป์ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็เห็นธงชาติไทยนั้นโบกสะบัดอยู่นะครับคือไม่ได้โบก เพราะว่าบังเอิญเป็นธงนิ่งๆนะแต่เราก็ต้องใช้จินตนาการให้มันโบกสะบัดซะหน่อยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับและสำหรับ น้องอัธยาของเราน้องจีโน่ของเรานี่ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งเธอตีท็อป 10 นะเธอตีท็อป 10 ได้อีกครั้งนะครับท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นท็อป 10 ครั้งที่เท่าไหร่ของน้องแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับเมื่อกี้จ่าแฉ่งก็จดไว้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองดูหน่อยว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะครับที่เธอได้ท็อป 10 ในคราวนี้นะครับก็แหมรู้สึกว่าจะ จดไว้ละนะครับท่านผู้ฟังเป็นครั้งที่14ครับท่านผู้ฟังครับเป็นท็อป 10 ครั้งที่14ของปีนี้เธอได้มาแล้ว13ครั้งจากการลงแข่งขันเนี่ย22รายการนะฮะพอมาลงแข่งขัน23รายการพอมาลงรายการนี้อีก1รายการก็ได้มาอีก1ครั้งจึงเป็นท็อป 10 ครั้งที่14จากการแข่งขัน24รายการนะครับนั้นต้องโอ้โหขนาดนี้ก็ต้องถือว่าสุดยอดแล้วนะครับท่านผู้ฟังครับก็ยังถ้าจะเสียดายไหมก็เสียดายตรงที่ว่าถ้าน้องจบนะ อันดับ4โดดๆจากการคำนวณล่าสุดซึ่งจ่าแฉ่งมาพบเมื่อเช้านี้เขาคำนวณว่าถ้าน้องจบนะครับอันดับ4โดดๆอันดับ4คนเดียวนะก็จะได้เป็นมือหนึ่งทันทีแต่น้องมาจบอันดับ6คนเดียวนะฮะมันก็เลยยังไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็รอไปนะฮะมันใกล้เข้ามาแล้วอย่างที่หลายท่านก็บอกจ่าแฉ่งว่าไม่เร่ง เราไม่เร่งครับเราได้ก่อนก็ดีแต่เราก็เมื่อไม่ได้เราก็ไม่ว่าอะไรก็เห็นใจและพร้อมที่จะเอาใจช่วยเธอต่อไปนะครับก็ขอบคุณสาวไทยทุกคนนะครับที่เล่นได้อย่างเรียกว่าไม่น้อยหน้าใครนะครับแพ้ชนะเป็นของธรรมดาของกีฬานะแต่ว่าเมื่อเธอเล่นได้ดีนะครับเล่นได้ อย่างน่าภาคภูมิใจนะครับสามารถที่จะอยู่ในอันดับที่ดีๆพอสมควรได้เราก็ถือว่าน่าพอใจแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอย่างมีท็อป 10 ถึง 2 คนมีทั้ง อาฒยาและเอริยาด้วยก็ถือว่าเป็นที่น่ายินดีโดยเฉพาะเอริยานั้นถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้เธอกลับมาที่แรงกว่านี้เพราะว่านี่คือมือหนึ่งของโลกเก่านะครับ แต่ว่าช่วงหลังนั้นฟอร์มของเธอดูเหมือนจะหลุดลอยไปก็เราก็พยายามอยากเห็นให้กลับมาเพราะว่าเรื่องของกอล์ฟเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะพอถึงขึ้นสูงสุดแล้วมันคืนสู่สามัญง่ายๆเหลือเกินนะครับท่านผู้ฟังอย่างลีเดียโคอย่างที่บอกครับเคยเป็นมือหนึ่งของโลกนะฮะแล้วก็ตอนที่เป็น teenage ก็มาคว้าแชมป์นะฮะจนกระทั่งเนี่ยวันนี้ในศึกคราวนี้เขาล้อเลียนว่าอดีต teenage มาเจอกับปัจจุบัน teenage ไงคือหมายความว่าลีเดียโคเนี่ยซึ่งเคยเป็นอดีต teenage สมัยก่อนเก่งมากตอนอายุ19อายุ18เนี่ยนะฮะต้องมาเจอกับสาว18 19ในคราวนี้หลายคนเขาก็เลยพาดหัวเป็นเชิงล้อเลียนนะครับใน ข่าวของฝรั่งว่า นะฮะว่าอดีต teenage มาเจอกับปัจจุบัน teenage ในการดวลที่จะคว้ากันว่าใครจะเป็นแชมป์ก็ปรากฏว่าอดีต teenage อย่างลิเดียโคก็คว้าแชมป์ไปนานๆก็ให้เธอทีหนึ่งนะฮะก็ต้องยอมรับว่าเธอเล่นได้ดีครับท่านผู้ฟังเอาละครับท่านผู้ฟังครับจ่าแฉ่งภาคพิเศษกลับมาวันนี้อาจจะไม่ทำให้ท่านผู้ฟังสมหวังนักนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ถือว่าน่าพอใจในระดับหนึ่งนะฮะอย่างน้อยเธอก็ยังอยู่ใน top 10 อย่างน้อยเธอก็อยู่ในระดับ 6 นะครับเราติดตามให้กำลังใจทางด้านของสาวไทยเราต่อไปให้กำลังใจกันทุกๆคนนะครับไม่เฉพาะแต่ทางด้านของอาฒยา ฐิติกุลเท่านั้นครับให้รวมกำลังใจรวมไปถึงเอริยาซึ่งกำลังจะกลับมารวมไปถึงคนอื่นๆครับซึ่งก็เล่นดีบ้างไม่ดีบ้างไปตามธรรมเนียมของกอล์ฟนะครับท่านผู้ฟังเราก็หวังว่าที่เหลืออยู่นั้นจะเล่นกันให้ดีที่สุดครับเอาใจช่วยอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ฟัง เรามาพบกันพรุ่งนี้กันแล้วกันรายละเอียดต่างๆก็คงจะมีมากกว่านี้วันนี้เอาเพียงหอมปากหอมคอไปเท่านี้ก่อนครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสนทนากับจ่าแฉ่งแบบไม่สดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook และ YouTube แค่เพียงพิมพ์คำว่า Zoomzogzag ฝากด้วยนะครับ